สวัสดีครับพบกับช่อง TUM shop นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สกูปปี้ไอนะครับ อันนี้ก็คือน้ำมันเครื่องแห้งนะครับผม เครื่องมีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์10 2ตัวนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาดูอาการกันนะครับว่าสาเหตุที่มันดังนะครับ เครื่องนี้จะมีเสียงดังนะครับ เสียงดังตอนรอบเดินเบานะครับ นี่นะครับ สาเหตุที่ดังก็น่าจะเป็นโซ่หย่อนนะครับ หรือลูกปืนก็ไม่รู้นะครับ ลูกปืนก็ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกทีนะครับว่าดังจากตัวไหนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่มันดังนะครับ ตัวตั้งตึงโซ่นะครับ เนี่ยครับ จะดังแบบนี้ เดี๋ยวเรามาซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนกันนะครับ ครับ จากนั้นผมได้ถอดตัวดันโซ่มานะครับ นี่ครับจะมีเสียงมันจะไม่ดันเลยนะ มันตายเลยนะครับตอนนี้ แล้วจะมีดังก๊อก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 นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่นะครับผม ตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่นี่มันจะดังแบบนี้ครับ นี่นะครับมันจะดังแบบนี้ อันนี้คืออาการน้ำมันเครื่องแห้งนะครับนี่เนี่ยจะดังแบบนี้เลย แล้วเราซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ได้รื้อทั้งคันนะครับผมสปริงขาด ครับนี่นะครับ ซื้อมาใหม่นะครับผม ครับตัวนี้นะครับก็หมุนนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ นะครับ ก็จะยืดหดได้นะครับตรงนี้ ตามเข็มนาฬิกา ก็กดลงไปนะครับนี่ จะมีปิ้นล็อกมาให้นะครับ เราก็เอาประเก็นใส่นะครับ ของติดรถจะเป็นแผ่นนี้นะครับ แต่ของใหม่จะเป็นสปริงนะครับ แล้วเราก็ นำไปใส่นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ก็ขันน็อต น็อต2ตัวนะครับ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับผม แล้วเรามาดูนะครับว่าโซ่มันตึงไหม นี่ครับ จะตึงมากเลยนะครับ แน่นเลยนะครับไม่มีระยะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เปลี่ยนตัวดันโซ่นะครับ ที่มีเสียงดังแก๊ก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 นะครับผม ต่อไปเราก็ ประกอบนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเสียงดังนะครับ ตัวนี้เราก็ เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนโอริงใหม่ เราซื้อมาใหม่นะครับ แข็งหมดแล้ว ครับเรามาเปลี่ยนประเก็น ฝาครอบกันนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ประเก็นลงไปนะครับนี่ เกนใหม่นะครับ เสร็จแล้วทากาวนะครับ ตรงมุมนะครับตรงนี้ ตรงนี้ แค่นี้พอนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป มีสองด้านนะครับเอาด้าน ตัวหนังสือออกนะครับ เอาขันเข้าไป แกะออก ทำความสะอาด ดูให้เรียบร้อยนะครับว่า เข้าไหม เสร็จแล้วก็ขันนะครับ ถือแล้ว เปลี่ยนแล้ว